สวัสดีครับวันนี้กลุ่มผมจะมานำเสนอใบงานที่ หก นะครับ เรื่องเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับ จุดประสงค์นะครับ เพื่อทดสอบหาคุณสมบัติของเครื่องกำเนิดแบบซิงโครนัสนะครับ ขนาดไม่ต่อโหลด สอง นะครับ เพื่อกำหนดความสูญเสียในเครื่องกลซิงโครนัส อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ มีชุดทดลองเครื่องกลไฟฟ้าและเครื่องกลไฟฟ้าสองเฟสนะครับ โวลต์มิเตอร์ เอ ซี แอมมิเตอร์ เอ ซี วัตต์มิเตอร์นะครับ Power Supply Switch Load Variac นะครับ และโหลด อาร์ แอล ซี นะครับ
ครับผมจากทฤษฎีจากใบงานที่ หก นะครับ จะได้สมการแรงเคลื่อนไฟฟ้าแรงเคลื่อนเหนี่ยวนำของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ โดยเราจะเขียนได้ดังนี้นะครับ คือ E เท่ากับ สี่จุดสี่สี่ คูณ เค ดับเบิลยู คูณ F แล้วก็คูณกับ เอ็น เอ คูณกับฟลักซ์นะครับ โดยมันจะมีหน่วยเป็นโวลต์นะครับผม เราตั้งให้เป็นสมการที่ หนึ่ง นะครับ โดย E นะครับจะเท่ากับแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำต่อเฟสนะครับ เค ดับเบิลยู นะครับคือ winding factor นะครับผม เอ็น เอ นะครับคือจำนวนขดโลเอ่อขดลวดอาร์เมเจอร์ต่อเฟสนะครับผม ฟลักซ์ M นะครับคือจำนวนฟลักซ์แม่เหล็กต่อขั้วนะครับผม โดยและ F ของเรานะครับคือ P คูณ N หารด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ F คือคือความถี่นั่นเองนะครับผม โดย P ของเรานะครับคือจำนวนขั้วแม่เหล็กนะครับ และ N นะครับคือความเร็วรอบนะครับผม ครับ จากสมการเบื้องต้นของสมการ หนึ่ง และสมการที่ สอง นะครับ จะได้ความสัมพันธ์ดังนี้นะครับผม คือ E เท่ากับ สี่จุดสี่สี่ คูณ เค ดับเบิลยู คูณ เอ็น เอ คูณ P คูณ N หารด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ คูณกับฟลักซ์ M นะครับ หรือเราจะนำค่าคงที่ทั้งหมดนะครับ ไปตั้งในรูป K นะครับผม จะได้สมการคือ เค หนึ่ง คูณกับ N นะครับผม จะเห็นว่าขณะที่เปลี่ยนแปลงความเร็วรอบของ prime mover ของ prime mover นะครับ จะทำให้ขนาดของแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำเปลี่ยนแปลงพร้อมกับความถี่นะครับ เป็นสมการเชิงเส้นนะครับผม สอง นะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำกับกระแสฟรีนะครับ เนื่องจากฟลักซ์ M นะครับ เท่ากับ เค สอง คูณกับ ไอ เอฟ นะครับ เมื่อ เค สอง เท่ากับค่าคงที่นะครับ ขณะที่ยังไม่อิ่มตัว โดยจากสมการที่ หนึ่ง และสมการที่ สอง นะครับ จะได้ความสัมพันธ์ดังสมการคือ E เท่ากับ สี่จุดสี่สี่ คูณ เค ดับเบิลยู คูณ F คูณ เอ็น เอ คูณ เค สอง คูณ ไอ เอฟ มีหน่วยเป็นโวลต์นะครับ หรือเราจะนำค่าคงที่นะครับ มาเขียนในรูป K นะครับ โดยเราตั้งให้เป็น เค สาม นะครับ เท่ากับ สี่จุดสี่สี่ คูณ เค ดับเบิลยู คูณ เค สอง คูณ F คูณ เอ็น เอ นะครับ เราจะได้เป็น เอ่อ E ก็จะเท่ากับ เค สาม คูณ ไอ เอฟ นะครับ และในขณะเปลี่ยนแปลงกระแสฟิล์มจะทำให้แรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำเปลี่ยนแปลงเป็นสมการเชิงเส้นนะครับ โดยเอ่อ เป็นแบบ ช่วงยังไม่อิ่มตัวนะครับผม
วงจรการทดลองเครื่องกำเนิดขณะไม่มีโหลดนะคะ รูปที่ หกจุดหนึ่ง วงจรเครื่องกำเนิดไฟฟ้าซิงโครนัสขณะไม่มีโหลด ฝั่งโรเตอร์นะคะ เราจะปล่อยไฟ ดี ซี Supply นะคะที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้าที่ขดลวดฟิล์มนะคะ ส่วนฝั่งสเตเตอร์นะคะ เราจะต่อวงจร Three Phase Star นะคะ ที่ขดลวดอาร์เมเจอร์นะคะ จุดนี้นะคะจะเป็นจุด U ส่วนจุดนี้ก็คือจุด V และจุดตรงนี้นะคะก็คือจุด W แล้วเราก็นำโวลต์มิเตอร์นะคะ มาต่อที่จุด U และจุดร่วมนะคะ เพื่อหาค่า อี เอ ค่ะ ลำดับขั้นตอนการทดลองนะคะ หนึ่ง ต่อวงจรการทดลองจากรูปที่ หกจุดหนึ่ง สอง ปรับค่ากระแสกระตุ้น ไอ เอฟ ให้มีค่าที่พิกัด และรักษาให้คงที่ตลอดการทดลอง สาม นะคะ ปรับความเร็วรอบของการหมุนตามตารางที่ หกจุดหนึ่ง นะคะ โดยตารางที่ หกจุดหนึ่ง นะคะ เราจะให้กระแสกระตุ้นนะคะ มีค่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยเราจะฟีกกระแส ที่ ศูนย์จุดหก แอมป์นะคะ และเราก็ปรับความเร็วรอบนะคะ ตั้งแต่ สี่ร้อย รอบ ไปจนถึง หนึ่งพันหกร้อย รอบ และเรานะคะ ก็บันทึกค่า อี เอ นะคะ ที่ได้จากการทดลองนะคะ ลงในตาราง ส่วนค่า F นะคะ เราจะหาจากการคำนวณค่ะ โดย โดยสูตร F เท่ากับ P คูณ N ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ
ครับจากตารางที่ หกจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้เราจะมาต่อตารางที่ หกจุดสอง ครับตารางที่สองนะครับ เราจะปรับกระแสกระตุ้นนะครับ ไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับของกระแสพิกัดนะครับครับกระแสกระตุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผมก็ได้ ศูนย์จุดสาม นะครับ จากนั้นเราก็ปรับความเร็วรอบครับ ตาม ที่เราต้องการนะครับพวกเราผมต้องการแค่ สี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย หนึ่งพัน แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ครับจากนั้นเราก็จะวัดหาแรงดันที่ขั้วอาร์เมเจอร์นะครับ ตามความเร็วรอบนะครับ ของแต่ละช่องนะครับครับ F นะครับความถี่นะครับเราก็จะหาได้จาก P คูณ N นะครับหารด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ครับ เอ่อต่อจากนั้นนะครับเราก็จะ กำหนดครับความเร็วคงที่นะครับ ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับ เอ่อแล้วก็ จากนั้นนะครับให้เรา ปรับกระแส กระตุ้นนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์นะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนถึงห้าร้อยมิลลิแอมป์นะครับ แล้วเอ่อแล้วก็จะหา แรงดันที่ขดลวดนะครับ torque นะครับ torque speed นะครับเราก็ จะ หาได้จากเครื่อง servo drive นะครับ ครับ ครับตารางที่ หกจุดสาม แล้วก็ หกจุดสี่ นะครับเหมือนกันนะครับแต่ตารางที่ หกจุดสี่ นะครับ เราจะปรับความเร็วรอบ ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพันห้าร้อย รอบที่เรากำหนดไว้แต่ตอนแรกนะครับ ครับกระแส กระแสกระตุ้นนะครับกระแสไอฟินครับก็จะเหมือนกันนะครับปรับตั้งแต่ศูนย์นะครับขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงห้าร้อยมิลลิแอมป์นะครับ torque ก็จะหาได้จาก เครื่อง servo drive เหมือนกันนะครับครับ
ต่อไปนะคะ วงจรการทดลองเครื่องกำเนิด จ่ายโหลดนะคะทำการต่อวงจรนะคะ โดยฝั่ง ซ้ายมือจะเป็น ปล่อยแรงดัน ดี ซี ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้าไปที่ ขดลวด ฟรีนนะคะ แล้วก็ทำการวัดกระแสฟรีน ฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นการต่อหม้อแปลงสามเฟส โดยทำการวัด กระแส Armature แรงดัน Armature แล้วก็ P out ที่ก่อนเข้าโหลดนะคะ ลำดับขั้นตอนการทดลองนะคะ ต่อวงจรตามรูปที่ หกจุดสอง ที่อธิบายมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เริ่มเดินเครื่องให้มีความเร็วที่พิกัดของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าซิงโครนัส ปรับกระแสกระตุ้นของเครื่องกำเนิดจนได้แรงดันไฟฟ้า ที่ขั้วมีค่าเท่ากับพิกัด แล้วก็รักษากระแสกระตุ้น แล้วก็ความเร็วรอบให้คงที่ตลอดการทดลอง สับสวิตช์โดยใช้โหลด R สามค่าก็คือ สองพันสี่ร้อย เก้าร้อย สองร้อยยี่สิบ โอห์ม เราวัดหาความเร็วรอบกระแสกระตุ้น แล้วก็กระแสที่โหลดพิกัด แล้วบันทึกผลลงตาราง โดยเราจะวัดกระแสโหลดแรงดันไฟฟ้าที่ขั้ว P out แรงบิดที่เพลาแล้วก็ คำนวณหาค่าประสิทธิภาพนะคะ ต่อไปนะคะ สับสวิตช์ จ่ายโหลดโดยเป็นโหลด อาร์ แอล อนุกรมกันสามค่า โดยค่า R เราจะ fix ไว้ที่ สองร้อยยี่สิบ โอห์ม แล้วก็ค่า L จะมี สาม ค่าก็คือ สองจุดแปด หนึ่งจุดสอง ศูนย์จุดสี่ มิลลิเฮนรี่นะคะ แล้วก็ทำการวัดหาความเร็วรอบกระแสกระตุ้น แล้วก็กระแสโหลดที่พิกัด ดังข้อ เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ทำการวัด ทำการบันทึกค่าลงตาราง โดยบันทึกที่กระแสโหลดแรงดันไฟฟ้าที่ขั้ว P out แรงบิดที่เพลาแล้วก็คำนวณหาค่าประสิทธิภาพค่ะ
หนึ่งจุดหก นะครับ สับสวิตช์จ่ายโหลดให้เป็นโหลด อาร์ ซี อนุกรม สาม ค่านะครับ คือให้ R เท่ากับตั้งแต่ สองร้อยยี่สิบ โอห์ม เก้าร้อย โอห์ม สองพันสี่ร้อย โอห์ม นะครับ และ C เป็น หนึ่ง สาม และ หก ไมโครฟารัดต่อเฟสครับ ตามลำดับ ความเร็วรอบเราจะกำหนด คงที่นะครับ และค่ากระแสกระตุ้นก็จะคงที่ กระแสโหลดที่พิกัด วัดได้จากตอนแรก ทำการบันทึกค่าลงตารางที่ หกจุดเจ็ด กระแสโหลดที่ตำแหน่ง no load ตำแหน่ง หนึ่ง ไมโครฟารัด สาม ไมโครฟารัด แล้วก็ หก ไมโครฟารัดนะครับ ค่าประสิทธิภาพได้จากการคำนวณนะครับ สอง การทดลองคุมค่าแรงดันที่ขั้วให้มีค่าคงที่นะครับ เมื่อเครื่องกำเนิดจ่ายโหลด ต่างกันโดยทดลองโหลดดังตารางที่ หกจุดห้า ถึง หกจุดเจ็ด อีกครั้งนะครับ และปรับค่า ไอ เอฟ ให้แรงดันมี ขั้วคงที่ครับ เราจะทำการทดลองตารางที่ หกจุดแปด นะครับ เป็นโหลด R นะครับ ก็จะมีตำแหน่งที่เป็น no load แล้วก็ R สามค่านะครับ โดยเราจะปรับแรงดันที่ขั้ว ให้มีค่าคงที่เท่ากับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ฉะนั้นกระแส ไอ เอฟ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วนทางด้านค่า อี เอ นะครับ จะเป็นตอนที่ on load นะครับ เปอร์เซ็นต์ วี อาร์ ได้จากการคำนวณครับ ตารางที่ หกจุดเก้า ก็เช่นกันครับ แต่จะเพิ่มเป็นโหลด อาร์ แอล นะครับ จะกำหนดค่า L มาอีก สาม ค่าครับ ต่ออนุกรมกับโหลด R ครับ ตารางบันทึกผลการทดลองที่ หกจุดสิบ นะครับ โหลด อาร์ ซี ครับ จะเป็นการต่ออนุกรมระหว่าง อาร์ ซี R กับ C ครับ บันทึกค่าลงในตารางครับ กลุ่มของผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ